โอเค โอเคครับ ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะ ก็ เอาเป็นว่าเหมือนการย่อความหนังสือความลับทางธุรกิจแล้วกัน ซึ่งมันจะมีทั้งมุมของความเป็นอับดุลเราะห์มานบินเอา แล้วมุมของคนที่เป็นคนเรียบเรียงหนังสือนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สำคัญก็คือมุมมองของเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Some keyword เพราะว่า ถือว่าเป็นคนอ่านหนังสือมันยังไม่จบเล่มนะ ผมเป็นคนชอบดูหนังสือมากกว่าอ่าน บางทีก็มากก่อนจะอ่านหนังสือผมจะดูหนังสือก่อน ความหมายคือจะดูดูดูผ่านผ่านไปภายในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเล่มนะเพื่อจะดู keyword มัน นะครับ สไตล์สไตล์ก็อย่างนั้นนะครับ โอเคทีนี้มาถึง นะครับ ก็ some keyword by อับดุลมาบินเอาจริงๆ เขียนผิดนะ มันต้องเป็น F นะฮะเป็นเป็นตัวตัวตัวฟานะครับ อันแรกคือก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในเรื่องธุรกิจของเขาเนี่ย ก็โอเค มันจะมีที่เป็นข้อความที่เป็นอัลกุรอานหะดีษที่ที่น่าสนใจ และผมเชื่อว่า มัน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 สอดคล้องและเหมาะกับพวกเรามาก เพราะเรื่องของการเรื่องของจริยธรรมธุรกิจ ซึ่งใช้อิสลามนำทางอย่างชัดเจนครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงอับดุลมานบินเอานี่ก็คือแกเป็นคนที่ที่รวยที่สุดในสมัยนบีแหละนะตั้งแต่มีการอพยพจากมาดินอามักกะไปมะดีนะห์ แล้วก็อับดุลมานบินเอาเนี่ยชัดเจนคือถ้าใครทำจำสงครามอูฮุดได้ที่มีพลธนู นะครับอับดุลมานบินเอาคือพลธนูที่ยืนหยัดไม่ลงมาจากเขา อ่าท่านนั้นแสดงความเป็นตัวตนของอับดุลมานบินเอาได้เลย แล้วก็เวลาซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็เป็นสงครามอันหนึ่งที่ท่านนบีเจ็บหนักมากที่สุดอันหนึ่ง แล้วก็ พ่ายแพ้กับคนที่เก่งในการรบมากคือตอนนั้นคือตอนเป็นตอนที่คอลิดอิบนุวาลิดเนี่ย ยังไม่ได้เข้าอิสลามนะครับ ซึ่งเป็นขุนพลคนหนึ่งที่นบีเคยขอว่าต้องไม่ว่าจะเป็นคอลิดบินวาลิดหรือ อ่าอ่า แล้วก็อุมัรนะขอให้เข้าอิสลามเพราะตอนนั้นมีไม่ไหวแต่สุดท้ายอุมัรก็เข้าแล้วก็ก็เราก็ไล่ก็ไล่ตามกันมาครับ มีข้อแรกคือไม่มีหลอกหลอกลวงกันในหมู่มุสลิมใครที่หลอกลวงไม่ใช่พวกเราอันนี้เป็นหะดีษนะครับ อันนี้ก็ ก็เตือนพวกเรานะครับดังนั้นในการธุรกิจมันก็ต้องทำตรงไปตรงมานะครับ เอ่อก็ต้องไม่เนื้อหาของธุรกิจหรืออะไรก็ตามก็ตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับ เอ่อบรรดาผู้ชาผู้ทำการค้านะครับไม่ได้ทำให้การค้าเขาห่างจากอัลลอฮ์นะครับ คือความหมายคือเขาทำการค้า แต่เขาต้องไม่หลงลืมนะครับว่าเขาต้องยืนหยัดเรื่องการละหมาดจะอ้างว่า ต้องประชุมแล้วละหมาดไม่ทันนะครับ ขนาดนั้นเนี่ยต้องรักษาละหมาดก็ต้องนั่งละหมาดในรถก็ต้องทำนะครับดำรงละหมาดนั่งละหมาดในรถก็ทำนะครับ จ่ายซะกาตที่ชัดเจนว่าเราก็ต้องถึงจังหวะรอบปีของเราเราก็ว่ากันไปนะครับในเชิงของบุคคลและบุคลากรนะครับเพราะว่าเราเรากลัวในเรากลัวเรากลัวไปไกลคือกลัวโลกหน้านะครับว่ากลัวว่าหัวใจจะหลอกอัลเลาะห์ใช้คำนี้เป็นการเตือนที่ดีว่ามันมันรุนแรงจริงนะครับหัวใจและสายตาจะเหลือกลานในวันนั้นในความวุ่นวายความน่ากลัวความโกลาหลเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเตือนตัวเราว่าเอ้ยเราเนี่ยจริงๆการเป็นลีดเนี่ยต้องใช้อาคีเราะห์เป็นลีดลีดดุนยานะครับ แล้วก็อันหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่มันทับตัวผม แป๊บนะ เอ่ออัลเลาะห์ตรัสว่าคนสามประเภทนะครับ เอ่อที่จะอัลเลาะห์จะตั้งตรงคนเป็นปฏิปักษ์นะครับ อันนี้เปิดโทษทีนะผมขอกดนิด มองไม่เห็น โอเค เอ่อ อัลเลาะห์ได้ตรัสว่าคนสามประเภทที่ข้าจะตั้งตนปฏิปักษ์หนึ่งในนั้นคือจริงๆมันมีสามข้อแต่อีกสองข้อเนี่ยมันมันน่าจะเป็นบริบทที่เกี่ยวกับคนในสมัยสมัยนั้น ผมก็ดึงมาข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวแต่มันน่าจะอธิบายได้ดีในสมัยนี้คือคนที่ว่าจ้างคนมาทำงานให้กับเขา แล้วก็จนผู้รับจ้างได้ทำงานสมบูรณ์แล้วแต่เขากลับไม่ให้ค่าจ้างแก่เขาอันนี้มันพวกเราโดยตรงในเชิงผู้ประกอบการอัลลอฮ์ใช้คำว่า อัลลอฮ์จะตั้งตนเป็นปฏิปักษ์นะอันนั้นก็ถ้าใครจะเสี่ยงก็ คงไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะครับอัลลอฮ์ใช้คำว่าเป็นปฏิปักษ์เลยนะครับดังนั้นเรื่องเราอวดลูกน้องลูกอะไรก็ตามเนี่ย ถึงเวลาต้องให้เงินเขาเนี่ยก็ต้องให้ตามที่เรามีข้อตกลงกันครับถือเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก นะครับ เอ่อ ผมคลิกไม่ไปละแป๊บนะ โอเค ขออนุญาตไปต่อนะครับ มาเรื่องของ เนื้อหานะครับบางส่วน นะครับของอารมณ์มันคือ คือเรื่องของความเชื่อมั่นในการธุรกิจนะครับ ในยุคหนึ่งตอนที่ แกนบีถ้าใครจำได้คือ ชาวอันซอรกับชาวมุฮัจิรีน แล้วก็ให้แบ่งกันจับคู่ buddy กันเนี่ย คนที่เป็น buddy ที่อยู่ในมะดีนะห์เนี่ยถึงก็เสนอเสนอที่ดินให้นะ ไม่พอเสนอภรรยาให้อีกมีภรรยาเหลือนะนะ ไม่รับครับ เพราะว่าเชื่อมั่นอัลลอฮ์นะครับและเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถที่จะได้รับ ปัจจัยจากอัลลอฮ์และโอกาสจากอัลลอฮ์แค่ขอขอคนคนนั้นนะนะผมไม่ไม่ต้องระบุชื่อแล้วกันจะมีชื่อในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับก็คือ เอ่อขอว่าขอเขาขอแค่คำเดียวว่าขอว่าตลาดอยู่ไหน นะเป็นความยากเก่นนะถึงขนาดคนให้ที่ให้สวนนะแบ่งคนละครึ่งให้นู่นให้นี่ให้ใช่ไหมทั้งภรรยาอะไรก็ตามเนี่ย ไม่เอานะครับเชื่อมั่นนะเราว่าตัวเองสามารถที่จะ หาริสกีจากอัลเลาะห์ได้นะครับ ขอทราบเพียงว่าตลาดอยู่ไหน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนแสดงของความ ความความยาเก่นนะครับแล้วก็ ในบุคลิกอันหนึ่งของความเป็นมุสลิมก็คือแสดงความเป็นเป็นคนที่เป็นมือบนนะ พยายามที่จะไม่รับอะไรทั้งสิ้นนะครับที่จะ ดิ้นด้วยตัวเองก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่ที่เราก็ น่าที่จะมาเป็นความเข้าใจของความเป็นตัวตนของอับดุลเราะห์มานบินเอาได้อันที่สอง คือเรื่องอาคิเราะห์มากกว่าความสุขส่วนตัว อับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ยต้องถือว่าเป็นเป็นจอมบริจาคนะครับ ปีครั้งหนึ่งขณะที่ว่าท่านอุมัรเนี่ยอิบนุเอ่อเอ่อคอลิฟะห์อุมัรเนี่ยมาฟ้องนบีแล้วด้วยซ้ำเนี่ยว่าเนี่ยบริจาคหมดเลยครอบครัวจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้วครอบครัวหมายถึงครอบครัวอับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ยแล้วนบีก็ถามด้วย ถามต่อทำไมทำไมถึงทำอย่างนั้นซึ่งอับดุลเราะห์มานบินเอาก็ตอบว่า ตอบว่ามันสิ่งที่ฉันจะเหลือเนี่ยเหลือมากกว่าริสกีคือความดีและผลบุญที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้ นะนี่คือคนตอบนะแล้วบ้านปลายของเขาก็ไม่ใช่คนจนนะเขาก็ยังรวยอยู่ แต่นี่คือวิถีปฏิบัติที่ที่เขาเลือก นะครับถึงบอกว่า priority ของเขาเนี่ยเขาเลือกอาคีเราะห์มาก่อนเลย ครับถัดมาคืออัลลอฮ์ไม่สนใจทรัพย์สินที่ต้องสูญเสียไปถ้ามันเป็นรายได้ที่ฮารอม ครับอันนี้ข้อนี้น่าสนใจมาก นะครับ คือธรรมดาปกติ พวกเราเนี่ยเวลาเราชำระล้างความเป็น บารักัตของทรัพย์สินที่เราเหลืออยู่แน่นอนเราก็ซะกาตเพื่อชำระล้าง แต่อับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ย มากกว่านั้น มากกว่านั้นคือซะกาตไปแล้วก็จบไปแล้วนะแล้วเขาตัดอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือที่เป็นเงินของเขาเหลือเนี่ยบริจาคพร้อมอีก โดย โดยเขาอ้างว่าหรือให้คำเหตุผลว่าฉันจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ฮาลาลเพราะเกรงว่ามันจะมีริบา นี่ขนาดที่ว่าเขาจ่ายซะกาตตัดไปแล้วนะส่วนที่เหลืออีกหลังจากตัดซะกาตไปแล้วเนี่ยเขายังตัดอีกครึ่งหนึ่งเพื่อบริจาคเพราะเขาต้องการความบริสุทธิ์ของเงินมาก นะก็โดยในประวัตินี่ก็ได้รับทราบว่าขนาดเอ่อ เอ่ออุสมานนะครับอิบนุอุสมานที่เป็นคอลิฟะห์อีกท่านหนึ่งซึ่งมีฐานะดีเหมือนกัน
อืม
ใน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 ยุคนั้นเนี่ย เอ่อเพราะว่าเวลาเขาบริจาคเขาบริจาคให้คนที่ทำสงครามอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งโอเคอุสมานก็อยู่ในนั้นด้วย ปรากฏว่าอุสมานรับซึ่งมีก็มีคนถามอุสมานทำไมรับ อุสมานบอกว่าเพราะว่าริสกีที่มาจากอับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ย คลีนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคือมันไม่มีอะไร ที่ขนาดคนที่ทำการค้าในธุรกิจที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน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 ยุคที่ มีดอกเบี้ยถึงถึงขนาดนี้นะ เขาเขายังคิดขนาดนี้ และอย่าลืมว่าในยุคนั้นเนี่ยในในในยัสริบหรือในมะดีนะห์เนี่ย เจ้าเจ้าถิ่นจริงคือยิวนะครับ ฉะนั้นคนที่เข้าไปหรือคนที่ ไปตีตลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างที่มันเอาไปไปสามารถที่ไปเติบโตได้ก็ถือไม่ธรรมดา ถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ยคืออันดับหนึ่งโลกคือยิวในทางการค้าเรื่องมันคือก็เทียบเท่าเลย อันนี้ก็ก็เป็นข้อที่ที่น่าสนใจที่ที่เราก็ว่ามองว่าเป็นข้อสังเกต นะครับ คือโอเคต่อมาครับ พึ่งตนเองและขยันเป็นตัวอย่างที่ดีในการกระตุ้นมุสลิมในทำการค้า เหตุผลก็คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มุสลิม ไม่ได้ทำเป็นทำธุรกิจทำทำงานที่เป็นงานที่เป็นพื้นงานแรงงาน ทำตีเหล็กมั่งทำขายฟืนมั่งอะไรมั่งครับแล้วก็ส่วนการค้าเนี่ย จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นพวกยิว นะครับฉะนั้นหลังจากที่อับดุลเราะห์มานบินเอาเข้ามาเนี่ย ก็ ทำให้เกิดการกระตุ้นนะครับและมีการจ้างงาน แล้วก็ส่งเสริมคล้ายๆเป็นเรื่องของกระตุ้นให้มุสลิมเริ่มมาทำการค้านะครับ นะครับคล้ายๆกับ ถ้าสมัยนี้ก็คือกล้าจะออก comfort zone ของตัวเองมาทำการค้า คนไม่ทำการค้าก็ทำนะครับ แล้วก็ ก็กุศโลบายหรือหรือวิธีคิดหรือทัศนคติที่นบีให้ไว้เนี่ย ก็เป็นผมผมว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนยึดมั่นคือนบีบอกว่ามุสลิมทุกคน บริจาคทาน นะความหมายคือทุกคนต้องหาทางบริจาคทานแม้คุณจะจนก็ต้องหาทางบริจาคทานนะทานแบบไหนก็นะเราก็มีหลายๆทานนะครับผมถึงบอกว่า ให้นะผมก็ชอบอันหนึ่งที่ที่เราเคยทำของกลุ่มที่เราทำกิจกรรมกันให้แม้ไม่มีจะให้ก็ให้อะ ให้แรงงานให้ความคิดให้กำลังใจอะไรก็ตามคือต้องบริจาคทาน คิดอะไรไม่ออกก็ยิ้มไปก่อนนะครับตอนนั้นมันก็เป็น concept ให้มุสลิมออกมาจาก comfort zone แล้วก็เริ่มที่จะมีการค้าอันนี้น่าสนใจมากเป็นการกระตุ้นตลาดนะครับ อันนี้อันนี้น่าสนใจนะครับ ต่อมาก็คือมองคนอื่นด้วยด้วยจิตใจที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ไม่ได้มองคนอื่นต่ำกว่านะครับ เอ่อ คือมันก็มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นก็คือ ในช่วงของ อับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ย เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็ตามปั๊บเนี่ย แต่จะระลึกถึงคนที่เขาจะจะระลึกถึงคนที่มีจิตใจที่ดีงามแล้วก็สงสาร นะครับแกจะระหว่างที่แกนั่นแก กินลงกินเลี้ยงทานอาหารร้องไห้นะครับนึกถึงเพื่อนอีกท่านหนึ่งเป็นในสมัยนบีที่ ที่ตายนะครับปรากฏว่าแค่ผ้าคลุม คลุมศพคลุมมายัดเนี่ยยังยังมียังมีไม่ไม่เท่าไม่ไม่คลุมตัวได้นะดึงขึ้นหัวก็เท้าโผล่ลงมาเท้าก็หัวโผล่ตอนนั้นก็ร้องไห้นะครับก็เป็นคนที่มีคนเป็นคนที่มีความเอื้ออาทรมากแล้วก็ถ่อมตนนะครับ ถึงขนาดที่ว่าถ้าเขาเดินไปที่ไหนแล้วไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นคนรวยอ่ะ นะครับอันนี้คือบุคลิกบุคลิกของอับดุลเราะห์มานบินเอา นะครับอันหนึ่งครับ คิดบวก ในกระแสที่เป็นลบ นะผมก็เชื่อว่ามันมันจะมีหลายเคสที่มันจะเกิดขึ้นได้ในการคิดบวกกระแสลบที่บอกว่าวิกฤตในโอกาส เหมือนกับภาษิตอาหรับก็บอกว่ามองหาข้อดีในสิ่งที่เป็นลบ และจะเจอ นะครับแต่อับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ย มันมีเคสของพระนางไอซาที่ในช่วงยุคหนึ่งที่แกเอาคาราวานจาก ซีเรียนะครับด้วยกองทัพ อูฐประมาณเจ็ดร้อยตัวเสียงกระทึกคึกโครมมาก ซึ่งซึ่งมันไม่น้อยนะเจ็ดร้อยตัวรถรถบรรทุกเจ็ดร้อยบรรทุกมาอยู่ในเมืองอ่ะตรงแยกทางเข้าเมืองมันไม่ธรรมดานะครับ จนพระนางอิซาได้ยินแล้วก็ได้พูดออกไปบอกว่าฉันเคยได้ยินรอซูลว่าฉันเห็นอับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ย ได้เข้าสวรรค์ในสภาพที่คลาน คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็ตกใจอ่ะนะเข้าสวรรค์แต่คลานเนี่ยแต่ว่าช้าเนาะอาจจะเป็นความรวยของเขาด้วยก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสำเนียกของเรา แต่อับดุลเราะห์มานไม่ได้ไม่ได้ตกใจนะครับ และเดินเข้าไปถามอันนี้คือความหมายคือเวลามันเจอเหตุหรือกระแสหรืออะไรที่เป็นเชิงลบมาเนี่ย ก็ก็ใจเย็นไว้ก่อนแล้วก็มองในแง่บวก ก็เข้าไปถามพระนางไอซะว่าเป็นงั้นจริงไหมนะครับ ก็ก็ได้ทราบว่าจริงแล้วก็ดีใจ ดีใจแล้วแก้ไขนะครับเวลารับทราบนะแก้ไขด้วยกันเอาสิ่งของถึงตัวเองเนี่ยบริจาคหมดเลยเพราะตัวเองก็อยากจะ เปลี่ยนจากสภาพการคลานเนี่ยเดินหรือวิ่งเข้าเข้าสวรรค์มากกว่า นะครับอันนี้ก็มันก็ได้หลายแง่มุมนะครับทั้งในเรื่องของการ คิดบวกไว้ก่อนนะครับแล้วก็หาต้นทางว่าปัญหาคืออะไร สาเหตุคืออะไรแล้วก็โอเคแล้วก็ไปแก้ไขตรงนั้นนะครับตามความจริงเพราะว่าคำพูดของพระนางอิซาหนึ่งที่เป็น มาจากนบีใกล้ชิดนบีก็ถือเป็นคำแล้วก็ความสิ่งที่นบีเห็นเนี่ยนบีเห็นหมดทุกอย่างทั้งโลก ในอดีตในอนาคตที่อัลเลาะห์ให้เห็น ดังนั้นอับดุลเราะห์มานเอาก็ก็แก้ไขนะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ไขและปรับปรุงตัวเองนะครับ อันที่ต่อมาก็คือมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ คือจริงจังในทุกเรื่องในทุกบทบาทนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับ พ่อค้าก็ใช่ นักรบก็อยู่แนวหน้า แล้วก็มีความมีความคอมมิตเมนต์ที่ดีด้วย ขณะเดียวกันก็เป็นเป็น นักสังคมสงเคราะห์ นะครับ คือไปพบหมดนะครับ คงไม่ใช่แบบ ทำอะไรบางส่วนนะครับ คือบางทีเราก็พวกเป็น secular เหมือนเราเป็น secularism โต๊ะครูก็คือโต๊ะครูนักธุรกิจก็คือนักธุรกิจ คนนักสงเคราะห์ก็ต้องสงเคราะห์ นะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเขาที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยมี มีเป้าหมายอ่ามีมีเป้าหมายชัดเจนจริงจัง แล้วก็ เป้าหมายของเขาเนี่ยเป็นใช้ทรัพย์สินเพื่อเป้าหมายนะไม่ใช่เป้าหมายเพื่อทรัพย์สิน ใช้ใช้ทรัพย์สินเนี่ย ไปสู่เป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายแน่นอนพวกเราก็รู้อยู่แล้วคืออะไรเป้าหมายของเขาคือโลกหน้า แต่ทรัพย์สินเนี่ยไอความที่เขาเป็นการค้านี่เป็นเพราะเป็นความเก่งความสวรรค์เขาที่อัลเลาะห์ให้ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือใช้ทรัพย์สินเนี่ยเป็นหาไปหาเป้าหมาย แต่ไม่ได้ทำการค้าเพื่อจะไปหาทรัพย์สิน เพื่อจะเอาแต่จริงๆจะเอาทรัพย์สินเนี่ยเพื่อไปหาเป้าหมาย นะครับ อันนี้ก็ เป็น เป็นมุมมอง นะครับของ ของอับดุลเราะห์มานบินเอาฟที่เป็นภาคปฏิบัติของเขา ต่อมาคือการใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับ คือคุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่าทั้งตัวเองครอบครัว แล้วก็ไปสู่สังคมนะครับ คือ balance balance ทุกอย่างนะครับอับดุลเราะห์มานบินเอาอย่างที่บอกเรียนไว้ว่าถ้าบุคลิกเดินมาในกลุ่ม ใครก็ตามไม่ได้มองว่าเป็นคนรวยเลย เขาก็จะใช้ชีวิตแบบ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 สมดุลอะแบบ balance นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีประวัติในการที่จะเป็นคนที่มีชีวิตที่หรูหราทั้งทั้งที่ น่าจะเรียกได้ว่ารวยที่สุดในยุคนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะถ้าเทียบเคียงในยุคปัจจุบันนี้ก็คง ก็คงก็คงเห็นได้ชัดนะครับ ต่อมาคือไม่เลือกความ มั่งคั่งเพียงอย่างเดียวนะครับ ในมุมนี้เนี่ย มันก็เหมือน คือไม่สำคัญผิดนะครับว่าตนเองดีแล้วหรือดีคนเองรวยแล้วนะครับ คือบุคลิกต้องออกมาด้วยจากความมั่งคั่งนะครับเป็นคนชอบบริจาคก็จริงนะครับ แต่ก็มีมารยาทที่ดีด้วย ครับไม่ใช่ว่าบริจาคแล้วก็ พูดจาโผงผางไม่มีอาคลักษณ์ อันนี้ก็ไม่เหมาะ นะเพราะว่าคำว่าอิสลามนี่เป็นเป็นดีนเป็นมันต้องครบทุกอย่าง มีความรู้ นะครับ จริงๆผมเข้าใจว่าคนเขียนเนี่ยเป็นคิดบริบทจากจากสภาพที่เกิดขึ้นในภาคสามจังหวัดภาคใต้ด้วยแหละนะ มีความรู้และก็พร้อมกันมาร่วมญะมาอะห์ ครับไม่ใช่ว่ามีความรู้แล้วเก็บตัวนะไม่มาร่วมมาจอยไม่มาละหมาดอะไรเงี้ย นะซึ่งมันมันก็มีผมก็พอพอมองเห็นในภาคสังคมที่เป็นสังคมในกรุงเทพที่เป็นกระโปรงสมัยอดีตก็เห็นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวว่า ทำญะมาอะห์กับคนภายนอกแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมในเรื่องของ ในการที่จะสังสรรค์ในการที่จะเชื่อมโยงเครือญาติ นะครับก็คือความ balance ในชีวิตนะครับ ต่อมาครับ พร้อมรับหน้าที่ถ้าได้รับโอกาสช่วยเหลือสังคมนะครับ คือ บางคนเหมือนวเราะนะครับแล้วก็เป็นคนที่สมถะแล้วก็ เป็นคนที่ถ่อมตนนะครับแต่ว่า มันจะมีเส้นบางๆอยู่ถ่อมตน แต่ไม่ใช่สันโดษ อิสลามไม่มีสันโดษแบบนักพจน์แต่สันโดษในอารมณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้น สันโดษถึงแม้เขาจะอยู่ในกลุ่มคนเขาก็เขาก็สันโดษได้แต่สันสันโดษเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะไปรับหน้าที่ในการช่วยเหลือสังคมถ้าสังคมให้โอกาส แบบไม่ได้แสวงหา อย่างกรณีของอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนี่คือ เขาได้รับโอกาสในการที่จะเป็นจังหวะด้วยที่ได้เป็นอิหมัมนำละหมาดท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมีไม่มาก สมัยนบีที่ได้รับโอกาสในการที่ได้รับเป็นอิหมัมนะซึ่งเขาก็รับ อันนี้ยกตัวอย่างแต่ว่าถ้าเป็นเทียบเคียงก็คือ ในเชิงของของสังคมนะครับก็คือ ถ่อมตัวถ่อมตนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่อมจนไม่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะไปไปช่วยเหลือ สังคมภายนอกไม่ได้พัฒนาตัวเองไม่ได้ครับออกจาก comfort zone ไม่ได้นะครับ introvert ทำงาน extrovert ไม่ได้ซึ่งไม่ใช่นะฮะ หลายคนจะติดกับตรงนี้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน introvert หมายถึงว่าเป็นคนที่ต้องทำงานกับคนเดียวซึ่งไม่ใช่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพที่เราให้มนุษย์มาเนี่ยมันมากมาก ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่ผมเห็น introvert ทำงาน extrovert ได้ดีแต่สุดบุคลิกส่วนตัวเขาก็จะกลับไป extrovert ได้ไม่มี แต่ในการที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็สามารถที่จะ extrovert ได้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ stop share นะครับ ก็คร่าวๆนะครับตามนี้ก็ถือว่า sum นะครับ ยังไม่หมดนะเพราะว่าผมได้รับ บัญชามาจากแอดมินของเราเมื่อวานตอนเย็นนะครับ <laughs> ก็เลยอ่าน ไม่ได้อ่านหนังสือใช้วิธีดูหนังสือ นะครับดูหนังสือเอาก็คือไปใช้ keyword แล้วก็ใช้เป็นใช้หลักพาเรโต้จับประเด็นว่าจะคุยเรื่องอะไร แต่ว่าก็ต้องต้องต้องก็ต้องพิจารณานิดหน่อยโอเคครับก็ขออนุญาต สรุปนะครับ ก็สนุกดีนะอ่านหนังสือตรงนี้แล้วมาย่อยความให้ฟังนะอันหนึ่งที่น่าสนใจผมถ้ามีโอกาสอีกคือโปรโตคอลยิว นะครับที่เขียนเมื่อร้อยปีที่แล้วแต่ว่าสะท้อนถึงปัจจุบันเช่น การสอนโลกด้วยให้ทำข้อสอบแบบ อัตปรนัย ไม่ให้ทำปัตนัยนะการลดของอะไรเนี้ยนะทำนองนั้นเดี๋ยวบางรุ่งโรจน์น่าจะน่าจะคุ้นเคยกับพตคอยู่อินชาอัลลอฮ์นั้นคราวหน้าคราวนี้ก็เอาตามนี้นะครับก็ช่วยเอาแบ่งเบาการอ่านหนังสือจากการโดนบังคับจากแอดมิน เพราะว่าไม่มีใครเข้าโปรแกรมก็เลยมาช่วยไปเข้าโปรแกรมนี้สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็ขอบคุณท่านอามิตรนะครับในช่วงความรู้คู่ธุรกิจนะฮะ